ลูกรักพระเจ้า ส่อง 6 พี่สาวไอดอลเกาหลี สวยมากดีกรีนางเอกยูทูบเบอร์ดัง การันตีความปังความเลิศทั้งพี่ทั้งน้อง ด้วยใบหน้าฟ้าประทานที่ว่าสวยหล่อกินกันไม่ลงทีเดียวสำหรับเหล่าไอดอลเกาหลีที่มีพี่สาวสวยดีกรีเป็นถึงนักแสดงแถวหน้า รวมไปถึงยูทูบเบอร์ชื่อดัง แต่งานนี้จะมีใครกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ 6 จองจีอู นางแบบและยูทูบเบอร์สาวสวยที่เหล่าอาร์มี่คงจะทราบกันดี ว่าเธอคนนี้คือพี่สาวแท้ๆของสมาชิกชื่อดัง แห่งวง BTS อย่างเจโฮปไอดอลผู้สร้างชื่อเสียงที่ดังไกลไประดับโลก ซึ่งจองจีอูนั้นเป็นพี่สาวของเขา และยังมีชื่อปรากฏอยู่ในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของค่ายต้นสังกัด Cube Entertainment ในช่วงปี 2021 ที่ผ่านมา ซึ่งหลายคนคาดการณ์ว่าเธอน่าจะทำหน้าที่ดูแลจัดการเกี่ยวกับแฟชั่นให้กับศิลปินภายในค่าย เนื่องจากว่าเธอนั้นเป็นสาวบิวตี้ที่อัดแน่นไปด้วยประสบการณ์แถมยังมีแบรนด์เครื่องสำอางเป็นของตัวเอง เรียกได้ว่าสวยและเก่งไม่แพ้น้องชายเลยทีเดียว อันดับ 5 คงซึงยอน นักแสดงสาวมากความสามารถที่มีน้องสาวเป็นถึงไอดอลชื่อดังอย่างจองยอนทไว้ ซึ่งเราจะได้เห็นทั้งคู่เผยภาพเซลฟี่คู่กันอยู่บ่อยๆทำให้เห็นความสวยออร่าของทั้งสองคนสูสีกันมากๆ เพราะนอกจากน้องสาวจะเป็นไอดอลที่มีแฟนๆติดตามอย่างมากมายแล้ว พี่สาวก็หน้าตาดีแบบสุดๆ แถมยังเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่หลายคนชื่นชอบ เพราะมากไปด้วยประสบการณ์สวย perfect จนละสายตาไม่ได้เลยล่ะค่ะ อันดับ 4 คิมมินอา นับว่าเป็นข่าวที่ได้รับความสนใจไม่น้อย หลังจากก่อนหน้านี้มีข่าวความสัมพันธ์แบบพี่น้องของเธอกับไอดอลหนุ่มคิมจองอู หนึ่งในสมาชิกวง NCT ออกมาทำให้หลายคนนั้นเกิดความสงสัยอย่างมาก จนกระทั่งความจริงได้ถูกเปิดเผย เมื่อ SM Entertainment ต้นสังกัดของจองอู และ Woori Actor ต้นสังกัดของคิมมินอา ได้ออกมายืนยันว่าทั้งคู่มีความสัมพันธ์เป็นพี่น้องกันจริง ซึ่งคิมมินอานั้นเริ่มต้นเส้นทางในวงการบันเทิง ในการเป็นนักร้องเมื่อปี 2015 ก็จะกลายเป็นนักแสดงในเวลาต่อมา เห็นแบบนี้ก็ต้องบอกเลยว่าน้องก็หล่อพี่ก็สวย การันตีเลยว่าหน้าตาดีกันทั้งบ้านเลยล่ะค่ะ 3 คิมจียุน พี่สาวของไอดอลชื่อดังอย่างคิมจีซูจากวง Blackpink ที่ถูกพูดถึงเรื่องความสวยแบบแพ็คคู่กันมาอยู่ตลอด จนเหล่าชาวบลิงแฟนคลับของน้องสาว แห่พากันไปติดตามอินสตาแกรมของเธอเป็นจำนวนมากทว่าล่าสุดคิมจียุนได้เซอร์ไพรส์แฟนๆ หลังมีภาพเปิดตัวผ่านบริษัทเอเจนซี่ด้านศิลปะและบันเทิงแห่งหนึ่ง จนทำให้เกิดกระแสข่าวลือว่าคิมจียุนกำลังจะมีผลงานในวงการบันเทิง ภายใต้การดูแลของต้นสังกัดดังกล่าวในเร็วๆนี้ แต่จะเป็นเมื่อไหร่นั้นก็ต้องรอติดตามกันต่อไป ซึ่งก็เรียกได้ว่าสวยปังไม่แพ้คนน้อง จนความสวยนี้ไปต้องตาเอเจนซี่เข้าให้เลยล่ะค่ะ อันดับ 2 ฮันซอนฮวา นักร้องนักแสดงสาวชื่อดัง ที่ตอนนี้น้องชายของเธอ ก็เดินทางเข้าสู่วงการบันเทิง ตามรอยเธอไปเป็นที่เรียบร้อย นั่นคือซึงอู สมาชิกวงวิกทันบอกเลยว่าคู่นี้เป็นพี่น้องที่หน้าตาดีไม่แพ้กันอีกคู่เช่นเดียวกัน เพราะนอกจากน้องชายที่จะหล่อเหลาเอาการแล้ว พี่สาวก็ยังสวยดีกรีนางเอกแถวหน้า แถมยังเป็นนักร้องอดีตวงซีเครตที่สร้างชื่อมาอย่างนมนานอีกด้วย จนกระทั่งปัจจุบันนี้ความสวยของเธอก็ไม่ส่างเลยจริงๆ อันดับ1จางดาอา พี่สาวของไอดอลสาวสวยเบาหน้าฟ้าประทานอย่างจางวันยองหนึ่งในสมาชิกวงไอซ์ที่ได้รับความสนใจจากหน้าตาที่สะสวยราวกับนางฟ้าจนล่าสุดหลายคนก็ยิ่งอึ้งเมื่อจู่ๆพี่สาวของเธออย่างจางดาอา ก็กำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเพราะเธอกำลังจะได้เดบิวต์ในฐานะนักแสดงเร็วๆนี้ ซึ่งทันทีที่มีการเปิดเผยภาพโปรไฟล์ของเธอออกมา หลายคนก็พากันแสดงความคิดเห็น และตอกย้ำถึงความเป็นตระกูล visual ของสองพี่น้องได้อย่างชัดเจนทีเดียว บอกเลยว่าทั้งจางดาอาและจางวันยอง สวยแบบกินกันไม่ลงจริงๆค่ะ